สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ แล้วก็ ในเพจด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้ามา ตรงนี้เขาเรียกว่าสโมสรร้างนะครับ อยู่ในหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จ เหตุผลที่ยังสร้างไม่เสร็จผมไม่ทราบนะ จะด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ หรือเหตุผลอะไรต่างๆของทาง ผู้ทำธุรกิจอันนี้เราไม่ทราบจริงๆ เพียงแต่ว่าด้วยความที่มันรกร้างเนี่ยมันเลยเกิดเหตุการณ์เยอะมาก เคยมีหลายเพจนะครับ หลายรายการเข้ามาถ่ายกัน ที่นี่นะครับ ก็ทราบประวัติอยู่แค่ประวัติเดียวที่ว่ามีคนจรมานอนตาย แต่ด้วยความที่ เราเป็นผู้ใหญ่นะครับ ต้องมาขอสถานที่มาขอคนที่อยู่ในบ้านในระแวกใกล้ๆเลยมีประวัติ มากพอสมควรนะไม่ใช่แค่ประวัติแค่คนจรมานอนตาย ผมเลยเพิ่งมารู้บางอ้อว่าเหตุผลที่ไม่มีใครเข้ามายุ่มย่ามในที่นี้หลังจากที่คนจรนอนตายเนี่ย เพราะมีเหตุการณ์มีคนตายเยอะมากในบ้านหลังนี้ฮะ พี่บุ๊ทเหรอพี่บุ๊ท
ครับพี่
พี่หมาหอนพี่บุ๊ท
อะไร
กูแค่เล่าเรื่องราวหมาหอนหมาเห่าเสียงนกอะไรไม่รู้เมื่อกี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยว คุยเรื่องนี้กันก่อน
เฮ้ย
ทำไมไม่รู้จักพาไปเดินห้างเดินอะไรบ้างพี่ทำไมพาอะไรมาอย่างนี้เนี่ย
เออ อะไรวันวัน
ดูแต่งตัวดิ
วันวัน
พร้อมจะเดินห้าง
โอ้แล้วหลอกบอกว่าจะมาเดินห้าง
อะไร
สโมสรไงพามาเดินสโมสร
แกนี่
มันมีคลับเฮาส์
พี่จะมาซื้อบ้านพี่
แกในพักหลังไว้ใจอะไรไม่ได้
เออ
นี่อะไรเนี่ย
หวังดี
ถ่ายอะไร
พาไปดูสำรวจ
แล้วถ่ายอะไรอยู่
YouTube
เอ้าถ้าถ่าย YouTube อย่าลืมนะครับ
เออนั่น
ฝากกดลิเกเราด้วย
กดไลค์
เนี่ย LI อ่านว่า
ลิเก โอ้ขอโทษ <laughs> ไป
ฝากกดลิเกด้วยนะ
งาน
เดี๋ยวจะตลกไม่ออกเอาจริงนะผมไปถามประวัตินี้มา
ประวัติยังไม่รู้ผมกี้ผมเดินมาว่า
มันมีคนที่บ้านอยู่ละแวกนี้ เดิมทีตอนแรกเราเข้าใจว่ามีคนจร มาตายเสียชีวิตอยู่กลางสโมสรเลยมีที่นอนเขาอยู่
อันนี้มีตายด้วย
มีตายด้วย
แล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ด้วยความที่มันยังสร้างไม่เสร็จ
ครับผม
มันมี คนงานเนี่ย
อืม
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เสียงมันเหล็ก เสียงมันเหล็กหล่นไหม
เหมือนคนลากเหล็กเลยมันเป็นลากเลย
เฮ้ย
เสียงมันเหล็กปะ
ลากเหล็ก
เห็นไหมเมื่อกี้รอบแรกไปนะเห็นไหมนี่รอบสองย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาไม่เอาคุยต่อ
มันยังไม่ถึงเลย
ช่างมัน ยังไม่เข้าไปยังเพิ่งคิดอะไรอย่าเพิ่งคิดอะไร
มันเหมือนอะไรรู้ไหม คนจรใช่ไหมพี่ เขาต้องเก็บของเก่าขาย
เฮ้ย
และมันเป็นเสียงลากเหล็ก
อย่ามโนอย่ามโนไม่เอา
อ๋อไม่เรายังไม่รู้
เอาเรื่องราวก่อน
ประวัติที่ผมรับฟังมาเนี่ยมันก็น่าสนใจดีตรงที่คนงาน
ครับ
เพราะว่าที่นี่เขายังสร้างไม่เสร็จคนงานเนี่ยทุกเย็นเขาจะมานั่งดื่ม
มัน
เป็นเรื่องปกติ
มีทุกที่อยู่แล้วอ่ะ
เป็นเรื่องปกติ
อืม
แล้วด้วยความที่มันยังสร้างไม่เสร็จ
อืม
อาคารเนี่ยมันเป็นเขาเรียกมันหมิ่นเหม่
อืม
มันไม่มีกำแพง
ไม่กำแพง
อืม
ไม่มีอะไรป้องกัน
เดี๋ยวพี่จะบอกว่าเขาพลัดตก
ยิ่งกว่าพลัดตก
เสียชีวิต คือ
เมาและร่วง
เอา
นั่นไงผมว่าแล้วถ้ามินเมย์เนี่ยมันมีอยู่ประการเดียวแหละ
ผมเข้าใจว่าเดี๋ยวมันจะมีจุดที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าตรงนี้ไม่ใช่ว่าแค่คนจรมาตาย
ฮะ ครับผม
คนงานเนี่ยเขาเสียชีวิตแล้วเขาปิดข่าว
อืม
แล้วเขารับคนงานมา2ชุดทั้งหมด2ชุดนะเพราะคนงานชุดแรกโดนคนงานด้วยกันหลอก
พี่ไปฟังมาจากไหนเนี่ย
คนงานเนี่ยคนไอ้ที่บ้านเขาอยู่ใกล้ๆเนี่ยบริเวณนี้
เราแวกนี่เหรอ
ใช่
อ่า
เพราะที่คือถึงจะเป็นหมู่บ้านร้างนะครับแต่ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งคนที่ดูแลเขาต้องรับผิดชอบนะไม่ใช่เราซีซัวเข้ามาได้นะ
สองศพเหรอ
มี2ศพ
อ่าชิบหายแล้ว
ผมไม่น่าล่ะ โอเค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 
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะมันเป็นสโมสรที่ยังสร้างไม่เสร็จ
โอเค
แล้วผมจะบอกว่าโคตรซับซ้อน เดินดีๆอาจจะหลงได้นะ
อืม บอกผมด้วยนะว่าตรงไหนอะไร
เดี๋ยวผมจะไปชี้จุดแต่หลังจากนั้นผมไม่ทราบจริงเพราะผมพยายามถามแล้วว่านอกจากเหตุการณ์นี้มีเหตุการณ์อื่นไหมเพราะมันน่าแปลกตรงที่ว่าสโมสรที่นี่นะครับมันไม่ได้รกมาก
อืม
คล้ายๆว่าหลังจากที่มีคนจรมาเสียชีวิตยังมีคนมาแอบเข้ามาอาศัยอยู่
อืม
เราไปดูกันไปตามมาตามมาทางเข้าอาจจะรกนิดหนึ่งมาพี่บุ๊ทมา มาสิ มาเดินห้าง
สองศพนะพี่
ก็ใช่มาสิ จะให้กูเดินคนเดียวได้ไงเราปะโถ
ชวนมาแบบชวน
อานะเดี๋ยวสำรวจเสร็จเดี๋ยวพาไปเดินห้าง
โอ้โหใครก็จะเปิด ใช่ไหม
<laughs> ห้างปิดแล้วผมจะได้อ้างได้ว่าห้างปิด <laughs> กู
โอ้โห
แต่ละคนแต่งตัวกันมาแต่ละคนดูดิ
รีบเฉลยเลย แล้วเข้าตรงไหนวะ
ตรงนี้
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ป่ะ
โอเคมา
ดูดิแต่ละคนแต่งตัว เปิ้ลก็ พอเดินห้างอาบูก็เดินห้าง
<laughs>
มีผมคนเดียวแต่งตัวเป็นนักร้อง
ปอกุ้งเผาเหรอมึง
ดีนะแต่งนักร้องเปาเผาแต่งตัวดีกับมึงเยอะ
อะไรนะ
นักร้องเปาเผาแต่งตัวดีกับมึงเยอะ
นี่ไงก็แต่งเหมือนกันเลยเนี่ย
เออ
อะไรแล้วอะไรวะ
เฮ้ยทำไมมันรกได้ขนาดนี้วะเนี่ยไหนบอกว่าไม่รกมากวะ โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะก่อนอื่นเปิดหัวกันเลย เผื่อมีคนจรอยู่ข้างใน
อ่ะ
สวัสดีครับ
โอ้น้าก็ไปทักเขาทำไมลูก
ไม่น่ามีละ ไม่น่ามีคน
ไม่แน่
เราต้องทักก่อนไง
ต้องทักเนี่ยถ้าเอางี้ตามมารยาทถ้ามีคนมันก็รู้กันอะ
เฮ้ยใช่ อะไร
เสียงมึงเหรอ
ไม่ใช่
เสียงใครมีใครหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่นู่น
เฮ้ยกูได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรอ่ะ
เออเสียงเหมือนคนพูดเลย
มึงได้ยินเปล่า
ได้ยิน
ผมก็ได้ยิน ชัดมาก
หรือว่าเป็นคนอยู่ข้างใน
ไปดูสิ
ไปดู
มีคนอยู่ไหมครับ มีคนอยู่ไหม
อะไรก่อน
โอ้โห เอาดูพื้นข้างล่างอะ โอ้โหเฮ้ย
อันนี้ว่าผม
มันน่าจะซุดแบบไอ้นี่เลยนะ
เออมันซุดใช่ไหม
เออซุด
นี่ไงนี่ไงนี่ไงระดับอันนี้
เนี่ยระดับปกติ
ระดับมัน
โอ้โหเฮ้ยเข้ามา มีคนอยู่ไหมครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอที่นอนเขาแล้ว โอ้โห
เอาเลยพี่
นายจุดตรงนี้มาสิ
พี่เดินเข้าไปเลย
เข้ามาเถอะนะมาหลายคนมึงอย่ากลัว
หนักคนอุ้ย
เฮ้ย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 เชี่ย ไม่เหมือนคนยืนเลยว่ะ เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรลั่นวะ ได้ยินป่ะพี่
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
เฮ้ยอะไรวะ
ฮะ เสียงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 เฮียเสียงอะไรวะ
อะไรพี่
เฮ้ยเสียงมันมาจากตรงนี้เมื่อกี้นะ เสียงนั่งแป๊กได้ยินป่ะ
เออได้ยินได้ยินมีคนอยู่ไหม
โอ้ไม่เห็นมีอะไรมาออกมาเตะให้หน้าหงายเลย
โอ้โหเก่งว่ะเฮ้ย
เก่ง
เรามาหลายคน
เดี๋ยวอย่าให้เห็นคนเดียวแล้วร้องเรียกเรียกเรียกนะอ๋อเนี่ยจุดที่
หมายถึงคนจร
เฮ้ยนี่ป่ะ
คนจรเขาเสียชีวิตนอนตายตรงนี้นะฮะ อันนี้เท่าที่รู้ประวัติคือ เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับนี่คือหมอนมุ้งอะไรที่เขานอนเนี่ยนะแล้วเขาเสียชีวิตนอนตายอยู่ตรงนี้เลย แต่จุดที่คนงานเขาเสียชีวิตครับ
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยเห็นบอกว่าอยู่ตรงจั่วอ๋อนี่ไงเนี่ยฮะ นั่งดื่มกันแล้วร่วงฮะ น่าจะหงายนะแล้วร่วงลงมาตรงบริเวณนี้หัวกระแทกเนี่ย หัวกระแทกกับไอเนี่ยแง่งแง่งเนี่ย
โอ้โห
คาที่นะคาที่ตรงบริเวณนี้แล้วกลายเป็นว่าเขาเรียกว่าคนตายไม่รู้ตัวเนี่ยคือตายจังหวะเนี้ยเหมือนตัวเองอะยังนั่งดื่มยังล่ำสุราอยู่กับเพื่อนแล้วกลายเป็นว่ามาเที่ยวหลอกเพื่อนคนงานด้วยกันจนคนงานชุดแรกอยู่ไม่ได้แล้วออก พอมาเป็นคนงานชุดสองสุดท้ายเจ๊งซะก่อนที่นี่กับเขาเรียกว่าถูกปิดตัวซะก่อน
ขนลุก
ไอ้เตี้ยดูขนลุก
ขนลุก
แม้มึงเนี่ย
ดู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 เอาคาไว้
ขาไว้มึงนึกถึงนิ่งๆอ่ะ
โอ้โห
ดูไอ้เตี้ยขนมันลุกของจริงอะ
ขนลุก
คนก็สั้นเลยขยันดู
ขนลุก
ไอ้เตี้ยนี่มันเป็นโรคประหลาดมันกลัวบ้านร้าง
เหรอ
แต่มันอยู่กับศพอยู่กับสุสานนะประหลาดคน ว่ามึงนี่แปลกนะ
เฮ้ย
อะไร
เชี่ยเหมือนมีคนยืนว่ะ
จริงๆผมเข้ามาตอนแรกผมนึกว่ามีคนยืนหรือมีคนนั่งอยู่ตรงขื่อคานไว้น่ากลัวเว้ย เนี่ยฮะนี่คือจุดที่เขาเสียชีวิตนะผมจะบอกว่าที่นี่มันซับซ้อนนิดนึงนะฮะเดี๋ยวจะพาขึ้นมาดูมา
ดูด้วยดูมันทำบันไดดิเนี่ยมันตกตาให้มันรู้ดีนะ
มันแคบนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่เฮ้ยผมสงสัยเฉย
ฮะ อะไร เออ
ทำไมบันไดต้องทำไอ้นี่ไหมเนี่ย
ผมไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นระดับของไอ้ตัวที่เขาจะต้องเทปูนขึ้นให้สูง
เพิ่มขึ้นมาอีกเหรอ
ใช่ คือจริงๆอันนี้กระไดมันสั้นถูกไหมเขาน่าจะตีแผก
อ๋อ
เพื่อให้มัน
เพิ่มขึ้นมาอีก
สูงอ่ะสูงระดับนี้คิดว่านะ
อ๋อโอเค
แล้วด้วยความที่เนี่ยเห็นไหมมันมินเม
อ๋อ
นี่คือกึ่งกลางถูกไหมและดันล่วงมา
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
เฮ้ย
เสียงคนหายใจแบบ จริงๆ ที่ไม่ได้ยินกันเหรอ
ผมกำลังพูดไงผมเลยไม่รู้ว่าเสียงอะไร
เสียงเหมือนคนได้ยินหายใจอย่างเงี้ย
พวกเราเองหรือเปล่าหรืออะไร
ก็พี่ยืนตรงนี้แต่ผมได้ยินตรงเนี้ย ผมได้ยินมาจากตรงเนี้ย
ใครล่ะ
ไอ้เหี้ยนี่นี่โทษนะผมอาจจะหยาบไปหน่อยนึง นี่คำสบถนี่ดูแขนนี่ดูแขนแทนที่จะเป็นพี่เตี้ยเนี่ยผมขนลุกเองเลยเนี่ย
โหนี่ก็ลุกขยันลุกยังเลยนะเราเนี่ย
อะไรวะ เฮ้ยมันแปลกๆเยอะแล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วที่พี่ว่าห้องนั้นมันทำไมมันห้องมันเยอะมีแค่นี้
เฮ้ยจริงจริงพี่เพื่อนได้ยินจริง
เฮ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นน่ะ
ให้ไปดูดิเผื่อมีใครอยู่
อ๋อข้างบนต่อ
ไปดูดิเผื่อมีคนอยู่
ขอโทษขอโทษที
ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้า
อ๋อได้ยินจริงได้ยินจริง
เราต้องเคลียร์ให้ได้ว่าถ้าเกิดเป็นคนเราจะได้รู้ฮะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย มันจะได้อย่างน้อยวะ ได้เจอของดีกันน่ะ เอ้ยมันทำไมขึ้นมาแล้วมันโล่งงี้วะ มันไม่ใช่อาคารปิดเหรอเนี่ย ไม่มีหลังคาตรงเนี้ย เฮ้ยแปลกเว้ย
มันสร้างผิดแบบกันอ่ะ
ที่นี่มันกว้างมากเลยนะ มันกว้างๆใหญ่ๆผมนะเฮ้ยจริงๆนะตรงเนี้ยมันรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ ไอ้เชื่อเอากล้องมานี่ดิ เอาคุณดูนะฮะ
เฮ้ยพี่ หมาหอน
มาหอนอ่ะ คุณดูนะบริเวณนี้นะฮะ คือผมมีความรู้สึกเหมือนมีคนยืนเนี่ยอยู่ตลอดเวลายืนมองพวกเราอยู่ตอนนี้ฮะ เอาไปดูซิจุดที่เขาเสียชีวิตตรงนี้นะฮะที่เขานั่งดื่มกัน ตรงนี้แล้วร่วงลงไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย มันสั่นได้ไงวะ
เฮ้ยอะไรวะ ลมพัดเหรอ
เฮ้ยขับเดินเปล่า
ใครโดน
ไม่รู้
ไม่ได้โดนใครจะโดนก็ตามพี่มาเนี่ย
เปิ้ลเข้าดิเปิ้ลเข้าดิ ห้องมันอยู่ไหนทางห้องไหนนะ
เฮ้ยอะไรวะ หรือลมพัด
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยนู่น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 
หืม
เฮ้ย
เฮ้ยสัตว์หรือว่าอะไรวะใช่ป่ะมี
ไหนสายมันอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยเชี่ย
อะไร
กูนึกว่างูอีกห่าเอ้ย
เฮ้ยมันสั่นได้ไงวะ
เฮ้ยสายมันยาวมาจากไหนกันน่ะ
เฮ้ยมันสั่นได้ไงวะ เฮ้ยไม่ดีเลยพี่เปิ้ลพี่เปิ้ล
เฮ้ยมันแปลกๆเฮ้ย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 แปลกๆเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไปดูฝั่งนี้ดิมาดูมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
เฮ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
ลมปะ
มีลมมีอะไรปะ ลมเหรอ
ลมเหรอ
ลม
โอเคโอเคชัดเจนเอามา
ใจหายจะคว่ำ
เออมันชอบมาแบบ เราอยู่หลายคนนะเฮ้ย ที่นี่น่ากลัวดีเว้ย
แล้วนี่มายืนตรงที่มันนั่งกินด้วยเด็ก
พี่ไปเดี๋ยว
เฮ้ยตอนทำภารกิจต้องระวังนะเว้ย กูเข้าใจแล้วแม่งร่วงลงไปตายห่าเนี่ยแม่งไม่คุ้มนะเว้ย
เอาง่ายๆดีกว่า เนี่ยถ้าสมมติว่ามีสตินะเอาแค่มีสตินะลงไปก็ขาหักถูกป่ะ
ใช่ใช่
แต่
มันเฮ้ย อีกแล้วอ่ะ
อะไรวะ
เฮ้ย มีคนไหมวะ
เหมือนมีคนนะ
มาดูดิ เอาตันนี่ว่ะ เฮ้ยทางตันว่ะ เอ้ามันทางตันน่ะ เอ้าไม่มีทางไปแล้วอ่ะ เฮ้ยงงว่ะเฮ้ย
อ้าวแล้วเมื่อกี้ตรงนั้นมันทะลุอะไรของมันวะ
อันนี้ไม่ใช่อยู่ข้างนอกไม่ใช่อันนี้อยู่ข้างในอันนี้เส้น
คล้ายๆกันกับนู้น
เส้นนู้นอยู่ไหนอ่ะ
นู่นเนี่ยอยู่ข้างนอกข้างนอก
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คนละเส้น
นี่แปลกเว้ยเส้นอะไรวะ พันสายไฟ
น่าจะเป็นพวกสายไฟเออ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะ ทำภารกิจที่นี่
ใช่ฮะ
โดยเฉพาะพี่บุ๊ท
โอ้โหคิดหนักแล้วตอนเนี้ย
เพราะคืออันนี้คือช่วงสำรวจเรายังไม่ได้ทำภารกิจนะครับเพียงแต่ว่าเรามา ดูถึงความอันตรายก่อน
เผื่อจะมีคนจรนกหนูงูแมลง
เพราะว่าเราต้องป้องกัน
ใช่
ทีมงานไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเกิดอันตรายขึ้นมาไม่คุ้ม ท่านนอนอยู่บ้านแต่ความเสี่ยงคือเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเอาความปลอดภัยเป็นหลักเพราะฉะนั้นฝากติดตามในเพจ สัปเหร่อเจอผีเพจศาลา13และในช่อง YouTube นี้ด้วยฝาก Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะเอาไว้ดู
กดลิเกด้วยอย่าลืม
ไลค์กดไลค์ <laughs> เอาเดี๋ยวไปดูติดตามภารกิจเต็มๆในเพจแล้วกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรไอ้เตี้ย เฮ้ยไป มาหลากหลายแล้วว่าเสียงไม่น่ากลัวเว้ย